ให้เกียรติประชาชนโดยการไปเอานักวิชาการหรือไปเอาคนที่เขามีความรู้จริงๆมีเครดิตนะคะ ที่เอามาพูดแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะหูตาสว่างกันบ้าง ไม่ใช่มานั่งเอาอคติของตัวเองนายน้อยนายใหญ่พ่อมึงน่ะนะคะเขาเคยไปเป็นนายย้อยนายน้อยนายใหญ่มึงเหรอ เรื่องของเรื่องนะคะที่มันมีการพูดถึงอะไรต่ออะไรโดยเฉพาะในสื่อในที่สุดเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมก็จ่อที่จะฟ้องนะคะอาจารย์ คือจริงๆเขาเรียกกันว่าอาจารย์เขาเรียกกันว่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักวิชาการนู่นนี่นั่นดิฉันอยากจะบอกว่าคนพวกนี้ไม่ใช่อาจารย์หรอกค่ะมันคืออาจง นะคะคือ ภูมิธรรมจ่อฟ้องนะคะ ธนพร ให้ตัดขาจะได้รับรู้หัวอกทหาร นะคะเพราะอันนี้ดิฉันบอกว่าการพูดอย่างนี้มันเป็นการพูดที่บอกว่า หนึ่งก็คือ คุณเห็นการที่ทหารคนหนึ่งที่เขาปฏิบัติหน้าที่ ทหารคนนี้ขาขาดเพราะไปเหยียบกับระเบิด ทุกคนในประเทศ ยกให้เขาเป็นฮีโร่ยกให้เขาเป็นผู้กล้าอะไรอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปหยิบเอาขาของทหารที่ขาดนะมาสร้างแสงให้ตัวเองครับคุณมันเลว ไม่ว่าจะยังไงคุณก็ไม่ควรเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด นะคะ เพราะการที่ไปบอกว่าให้ตัดขาจะได้รับรู้หัวอกทหารเนี่ยดิฉันถามจริงว่าทหารจริงๆเนี่ยเขามามาตรงนี้เหรอฮะเขามาเป็นทหารเขาทำไมจะไม่รู้ นะว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรถ้าเขากลัวเขาไม่มาเป็นทหารแล้วค่ะเขาไปเป็นนักวิชาการอย่างมึงไม่ดีเหรอออกทีวีทุกวัน และถามว่าการที่สื่อวันเนี้ย ที่เอาคนโน้นคนนี้ไปออกเนี่ยไปนั่งพูดวิพากษ์วิจารณ์ ชักใบให้เรือเสียก็มี แล้วก็เซาะร่องไปทำให้คนเข้าใจไอ้นู่นไอ้นี่ คนพวกนี้ดิฉันบอกว่า ถามจริงๆนะคะว่ามันมีอะไรมาการันตีว่าคุณมีความรอบรู้ตรงนี้ แม้กระทั่งอีเจ้าแม่นะคะเงินกู้เถื่อนเนี่ย ยังมีโอกาสได้รับเกียรติจากสื่อดังด้วยนะฮะสื่อใหญ่ด้วย มาออกทีวีแล้วก็ด่ารัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องคลังเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าสื่ออย่างนี้คือสื่อที่แม่งโคตรที่จะ ดูถูกประชาชน คือมึงอยากจะฟังมึงก็ไปนั่งฟังกันเองค่ะมึงไม่ใช่เอามาออกสื่อ นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้ จริงๆแล้วมันไม่ได้คือดิฉันบอกว่ามันไม่ได้มีอ่า อะไรเลยภาพลักษณ์ของเขาที่มาพูดนายใหญ่นายน้อยหาอะไรเนี่ยหน้าหมั่นไส้จะแนะนำมึงนะคะว่างๆเนี่ยนะมึงไปทำฟันใหม่ นะมึงไปให้เขามึงไปให้หมอเนี่ยนะเขาเอากาวติดหน่อยเพราะว่าเวลามึงพูดเดี๋ยวกลัวฟันปลอมมึงจะหลุดนะพูดไปพูดมาก็ต้องคอยรำคาญนะมึงไปจัดการตรงนี้ก่อน การที่ออกมาพูดวิเคราะห์วิแคะหาอะไรต่างๆโดยเฉพาะในช่วงแรกๆของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะก็คือจะโด่งดังมากตีคู่มากับไอ้คังคกนั่นแหละค่ะทุกเรื่องที่พูดทุกอย่างที่พูดนะคะรู้ไปหมดฟันธงได้ไปหมด แล้วเวลาที่มึงฟันผิดเนี่ยมึงเคยรับผิดชอบอะไรไหม และสิ่งที่มึงพูดเนี่ยมันมีความเสียหายต่อบ้านเมือง คนแบบนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศเลยมันคือภัยความมั่นคงด้วยซ้ำไป มีใครจะกล้าพูดอย่างนี้ไหม แต่ดิฉันกล้าพูดว่ามันคือภัยความมั่นคงเพราะมันพูดเนี่ยนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อมูลก็ไม่มีมีแต่การวิเคราะห์แคะแม่งอยู่นั่นน่ะ วิเคราะห์แบบนี้ดิฉันก็ไปนั่งได้ค่ะ เพราะมึงวิเคราะห์เอาตามที่มึงมโนอ่ะ แล้วมันจะถูกจะผิดก็ไม่ได้มีตำรวจไปจับมึง แล้วมันจะถูกจะผิดก็ไม่ได้มีคนไปคาดคั้นเอากับมึงว่ามึงมึงวันนั้นมึงถ่ายผิด คนคนนี้ที่ฉันถามว่า มายังไงไปยังไง ก็แต่เดิมเลยนะคะคนคนนี้ จะบอกเลยว่าก็คือ ทำงานนะอยู่ในองค์กรแห่งหนึ่ง แล้วก็พอดีไปรู้จักกับนักการเมืองคนหนึ่ง นักการเมืองคนนี้เขาก็เลยเอามาตาม ก็คือให้เป็นผู้ บางทีก็ให้ ไปเดินเอกสารไปเขียนนู่นนี่นั่น นะคะจนกระทั่ง ก็เข้ามาใกล้ชิดอยู่ในการเมืองนะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ไอ้คนที่เขาพาเข้าวงการเนี่ยเขาอยากจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา เขาก็เลยบอกให้คนนี้นะคะไปจดตั้งพรรคการเมืองให้เขาหน่อย ไปเรียกตังค์เขาค่ะ เขาก็เลยถีบออกเลยก็เลยกลายมาเป็นนักวิชาการร่อนเร่หาแสงไปวันๆอยู่อย่างนี้ การที่คุณออกมาพูดที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญของบ้านเมืองนั้นมันจะต้องมีเครดิตค่ะ เที่ยวไปเอาใครมาพูดก็ได้ที่มันสนองนีดของตัวเองหรือสนองความต้องการของคนที่เป็นพิธีกรเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าแบบนี้นะคะสื่ออย่างที่ต้องใช้ภาษีประชาชนในการที่ จะดำเนินกิจการได้เนี่ยมึงควรรับผิดชอบกว่านี้ไหมคะ คนคนนี้เป็นใคร แล้วแต่ละครั้งที่ออกมาพูดเนี่ยดิฉันถามว่า ทำไมถึงต้องมีคนไปฟังด้วย และล่าสุดที่เอามาพูดเนี่ยนะก็คือเรื่องของขาของทหารเนี่ยมึงเอาขาของทหารมาสร้างแสงของตัวเองมึงก็ทำได้ด้วยเหรอ นะคะ มึงก็ทำได้ด้วยเหรอ อ่า โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับนายก แพทองธารแล้วก็ดรทักษิณชินวัตรเนี่ย ดูเหมือนชำนาญมาก มึงไม่ได้ชำนาญกว่าใครหรอกค่ะแล้วมึงก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบไปล้วงลึกไปรู้ไปอะไรแบบมีสายมีอะไรมึงจะมีสายอะไร เรื่องภายในพรรคของเขาดิฉันบอกว่าคนในพรรคเขายังไม่รู้เลย แล้วเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับความเป็นไปหรืออะไรที่มัน เกี่ยวกับ ความมั่นคงความอะไรเขาไม่ให้มึงรู้หรอกค่ะ นะเพราะฉะนั้นไอการที่จะมาพูดวิเคราะห์วิแคะอะไรพวกนี้นะพอได้แล้วสื่อทั้งหลายก็ควรที่จะให้เกียรติประชาชนโดยการไปเอานักวิชาการหรือไปเอาคนที่เขามีความรู้จริงๆมีเครดิตนะคะ ที่เอามาพูดแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยนะหูตาสว่างกันบ้าง ไม่ใช่มานั่งเอาอคติของตัวเองนายน้อยนายใหญ่พ่อมึงเนี่ยนะคะเขาเคยไปเป็นนายย้อยนายน้อยนายใหญ่มึงเหรอ นะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคลิปซึ่งจะมีการ จะมีการตัดสินกันวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานี้นะคะมาดูไทม์ไลน์กันค่ะเรื่องของคลิป uncle เนี่ยนะคะ เรื่องนี้นะคะ พยานบุคคลนะคะคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเนี่ยนะคะ ก็จะมีพยานบุคคลที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกสองปากก็คือนะคะคือผู้ถูกร้องก็คือนายกแพทองธารและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินายฉัตรชัยบางชวด หากไม่มาตามกำหนดนัดถือว่าไม่ติดใจเป็นพยานบุคคล และให้ผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องที่ประสงค์จะแถลงการปิดคดีนะคะให้ยื่นเป็นหนังสือต่อศาลภายใน วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาหกแปด หากไม่ยื่นภายในกำหนดถือว่าไม่ติดใจยื่น นะคะเพราะนั้นเนี่ยนัดฟังคำพิพากษาก็คือ ลงมตินะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบเก้า สิงหาหกแปด นะคะ มีการนัดฟังคำวินิจฉัยนะซึ่งตรงนี้ดิฉันบอกว่า มันเลยเป็นประเด็นตรงนี้ค่ะว่า มีหลายคนที่ออกมาฟันธงว่า หลายคนก็บอกว่าแพทองธารไม่ผิด แต่หลายคนก็บอกว่าไม่รอดหรอก อย่างนี้ค่ะ ในส่วนตัวของดิฉันนะคะดิฉันเป็น voter พรรคเพื่อไทย แน่นอนไม่ว่าผลสุดท้ายจะจะรอดหรือไม่รอด ดิฉันคิดบวกว่ารอด ทำไมถึงคิดบวกว่ารอดนะ ถ้าไปดูถ้าเอาตามกฎหมาย เอาตามที่ ในรัฐธรรมนูญไม่ได้ไปฟังพวกอาจมทั้งหลายพูดเนี่ยนะคะ คำพูดของนายกที่ยกหูโทรศัพท์จะโทรศัพท์ไปก่อนหน้านั้นหรืออะไรมึงไม่ต้องเอามาเป็นประเด็นละฮะมึงจะเอาให้ได้เนี่ยมึงก็เอาแม่งทุกเม็ด นะคะการโทรศัพท์นั้นเนี่ยมันไม่ได้โทรศัพท์ในลักษณะของเป็นเรื่องเป็นงานเป็นการคือมันเป็นการโทรคุยส่วนตัวแล้วคำว่า uncle มันคือความสนิทสนมและไอ้คำที่บอกว่าคุณลุงอยากได้อะไรก็บอก มันอาจจะหมายถึงกะปิน้ำปลา หรืออยากจะได้อะไรต่ออะไรซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศและแพทองธารนะจะมีสิทธิ์อะไรหรือจะมีอิทธิพลอะไร ที่จะไปเอาอะไรต่ออะไรที่เป็นทรัพยากรหรือแม้กระทั่งประสงค์ประสาทอย่างที่มโนกันเนี่ยไปให้ฮุนเซน นะคะมันไม่มี ในส่วนตัวของดิฉันบอกว่าการที่ มีมีมีคนมาพูดเนี่ยนะดิฉันพูดเลยค่ะว่าหนึ่ง นะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็คือตอนแรกเลยก็คือช่วงของนายกเศรษฐาที่ตั้งคุณพิชิตชื่นบานแล้วก็บอกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะคุณพิชิตเคยมีคดีนู่นนี่นั่นอ่ะว่าไป ครั้งนี้คนพวกนี้บอกว่าแพทองธารจะรอดได้ยังไงขณะเศรษฐายังไม่รอด และมีคนพูดคำว่า ถ้าเรื่องของเราโดยเฉพาะฝ่ายเรา ไปถึงมือนะคะศาลนี้ หรือไปถึงมือนี้ ไม่เคยรอดแม้แต่รายเดียว ยกตัวอย่างของท่านเศรษฐา ดิฉันก็เลยพูดอย่างนี้ค่ะว่า นี่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ กรณีของแพทองธารอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้ดิฉันบอกว่า ถ้าจะดูกันจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยก็แทบจะไม่ได้สะดุ้งสะเทือนอะไรกับตรงนี้เลย เพราะในที่สุดไม่ว่าแพทองธารจะรอดหรือไม่พรรคเพื่อไทยยังอยู่ค่ะ และเขายังมีแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่งก็คือชัยเกษมนิติสิริ ดังนั้นก็เลยมีคนพูดว่าถ้าถ้านายกมีอันจะต้องหลุดจากเก้าอี้ก็จะต้องมีการโหวตนายกใหม่ มันถึงได้มีเอ่อมันถึงได้มีเรื่องที่ มีพรรคส้มไปบอกว่าจะโหวตให้อนุทิน แล้ววันนี้ก็มีเสียงกระเซ็นกระสายมานะคะว่านายกคนที่สามสิบสองคืออนุทิน และดิฉันถามว่าความเป็นไปได้คืออะไรความเป็นไปได้ก็คือมึงก็จะต้องหักหลังกูค่ะมึงถึงจะได้ขึ้นเป็น เพราะอะไรเพราะพรรคส้มวันนี้นะคะคะแนนเสียงถ้าไปรวมกับภูมิใจไทยนะคะแล้วไปดึงเอาพรรคโน้นพรรคนี้เข้ามาร่วม เพื่อที่ต้องการจะล้มเรามันเป็นไปได้แต่ถามว่าวันนี้ ตั้งแต่คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรกลับสู่แผ่นดินเกิด สิ่งที่ปรากฏขึ้นคืออะไรคะ ปรากฏการณ์พลิกเกมพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทั้งทั้งที่ไม่ชนะการเลือกตั้ง